รู้หมดเลยนะ กินเค้ก กินแป้ง กินน้ำตาล มันไม่ดีค่ะ กินชานมไข่มุกและน้ำตาลพุ่ง กินบุฟเฟ่ต์รัวๆติดกัน พุงมาแน่นอน นอนดึกนอนน้อย น้ำหนักพุ่ง น้ำหนักค้าง แล้วถ้าอยากสุขภาพดีล่ะ ต้องนอนให้เร็ว นอนให้ครบเวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ต้องดื่มน้ำเยอะๆ ต้องเดินให้ถึงวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รู้หมดค่ะ แต่ยังทำไม่ได้ อย่าเพิ่งด่าตัวเอง อย่าเพิ่งโทษตัวเอง และอย่าเพิ่งถอดใจค่ะ เพราะการลดน้ำหนักไม่ได้เริ่มจากการอดให้ได้ แต่การลดน้ำหนักต้องเริ่มจากการที่เราเข้าใจตัวเองก่อนค่ะ ถ้าวันนี้เราเผลอกินเยอะไม่เป็นไรเลย ถ้าวันนี้เรายังออกกำลังกายไม่ไหว ก็อย่าโทษตัวเองค่ะ มันยังไม่ได้พังค่ะ ถ้าเรายังพยายามลุกขึ้นมาใหม่ เราต้องเริ่มจากการไม่พยายามอดค่ะ แต่เราต้องเริ่มจากการพยายามวางแผนการกินให้ได้แบบไม่พังต่างหาก แทนที่เราจะอดขนม อดของหวาน เราลองเริ่มจากการเปลี่ยนเป็นการลดปริมาณการกินให้น้อยลง การตั้งเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันให้เราได้ชนะใจตัวเอง เพราะการลดน้ำหนักมันไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบในทุกๆวัน แค่เราอย่าหยุดพยายามก็พอค่ะ แพ้ได้แต่อย่าหยุดเดิน เพราะเราไม่ได้เริ่มลดน้ำหนักเพื่อใครเลย เราเริ่มลดน้ำหนักเพียงเพราะเราแค่อยากรักตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนเป็นแบบเดียวกัน รู้หมดแต่อดไม่ได้ คอมเมนต์มาว่ายังสู้นะ แล้วเรามาสู้ไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดหัวใจและส่งคลิปนี้ให้เพื่อนที่กำลังท้อกับการลดน้ำหนักอยู่ เพราะการลดน้ำหนักไม่จำเป็นต้องลดคนเดียวค่ะ